มันมีจุดหนึ่งอ่ะที่คนส่วนใหญ่พลาด มากๆแล้วผมอยากจะสอนด้วยด้วยความแบบส่งไปให้คุณด้วยความมั่นใจอ่ะว่าอันนี้อ่ะคือ มัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณไม่ต้องไปฟังที่อื่นแล้ว คุณรู้ไหมว่าคุณได้มีพลังเหนือมนุษย์ตั้งเก้าอย่าง พลังเหนือมนุษย์คืออะไรเอ่อ ดรโจดิสเพนซาใช้คำว่า supernatural เขาเขียนหนังสือเขียนหนังสือชื่อนี้เลย supernatural ก็คือเหนือธรรมชาติ
อืม
ดรโจดิสเพนซาเป็นไงรู้ว่าเขาเขาเขาเคยถูกรถบรรทุกนะ ชนหมอก็บอกเดินไม่ได้แล้วเขาใช้วิธีอะไรเขาบอกใช้เขาพึ่งการแพทย์ปัจจุบันไม่ได้เขาก็เลยใช้จิต
อืม
รักษาเหมือนนึกนึกภาพอ่ะนึกภาพนึกภาพกระเสกกระดูกสันหลังของเขาเนี่ยเขาเข้าไปทำอะไรกระดูกเย็บกระดูกสันหลังหรืออะไรสักอย่างไม่ได้ใช้คำว่าเย็บหรอกแต่ใช่ไปเริ่มไปต่อไปกระดูกสันหลังของเขาเอง
ต่อต่อ
แล้วก็หายอ่ะคุณก็มีพลังเหนือธรรมชาติเรื่องที่คนเข้าใจผิดนะคือเขาคิดว่ามันคือการเสกจากอะไรไม่จากไม่มีอะไรเลยจากจากโลกที่มันเป็นเอ่ออะไรอ่ะเอ่ออะตอมโลกที่มันเป็นของความแล้วก็มาอยู่ในอยู่ดีก็มาเกิดขึ้นเป็นโลกความจับต้องได้แต่จริงๆไม่ใช่มันคือการ บอกแล้วเวอร์ชั่นที่คุณต้องการทุกอย่างไม่ว่าอะไรก็ตามเวอร์ชันนั้นมีอยู่แล้วใน vortex นะครับ vortex หรือว่าเอ่อ quantum field มันอยู่แล้วคุณยังไม่จูนถึงมันอายกตัวอย่าง คนอาจจะชอบเถียงบอกว่า ถ้าเขาเห็นไม่ได้สัมผัสไม่ได้ทั้งห้าแปลว่าไม่มีอยู่จริงคนคนนั้นนี่ไม่ฉลาดเลยนะจริงๆแล้ว เพราะว่ามีหมอหมาสุนัขเนี่ย มันได้ยินเสียงที่เราไม่ได้ยิน
อืม
คุณจะไปเถียงเหรอว่ามันมันได้มัน
ไม่มีอยู่
ไม่มีอยู่จริงคุณจะเถียงได้เหรอ
อืม
หรือว่านกพวกนกมันจะมีนกบางประเภทอะที่แบบว่าเอ่ออะไรช่วงหนึ่งมันก็จะได้ยินเสียงแล้วมันก็บินไปที่เดียวที่เดียวกันหมดอ่ะอย่างหนึ่งในตัวอย่างของของเอ่อศาสนาพุทธก็เหมือนกันนะทำไมวันมาฆบูชาใช่ไหม
อืม
ที่มาเจอกันกี่พันรูปอะกี่พันรูปโดยไม่ได้นัดหมาย
พันสองร้อยห้าสิบ
ใช่ไหมมันก็คือการอ่าจำจำไว้ทุกอย่างมันมี การที่คุณสัมผัสไม่ได้ในใช้ตรรกะคิดไม่ได้ในห้าห้าสัมผัสเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่มีอยู่จริงนะดูภาพนี้นะดูตรงสีขาวนะหยินกับหยางใช่ไหม เมื่อไหร่ที่คุณจะเนรมิตคุณต้องมีทั้งสองอันนี้ เวลาคุณเนรมิตคุณต้องมีทั้งสองอันนี้คือส่วนแรกคือ attention และ focus attention คือแบบคุณรู้ไหมว่าตาของคุณเนี่ย ตาของตาของเราเนี่ยมันไปโฟกัสอะไรมันจะดึงดูดเข้ามาในโลกของคุณ attention คือแบบ เลือกตั้งใจก่อนคุณจะเอาอะไร แล้วโฟกัสกับสิ่งนั้นยกตัวอย่างว่าคุณแบบบางทีสนใจเรื่องเรื่องรถ สปอร์ตบางอันสมมติเทสลาแต่เมื่อไหร่สนใจเทสลาต้องรุ่นนี้เท่านั้นนะแล้วคุณก็จะเห็นนั่นอยู่นั่นน่ะเห็นอยู่นั่นน่ะ
ใช่ใช่
มันอารมณ์เดียวกันเลยนะในทุกอย่างในโลกของคุณพูดง่ายๆคือไอไอไอสมองจิตของคุณเนี่ยมันมันไม่มีทางที่จะจะเห็นทุกอย่างในโลกนี้มันเยอะไปหมดอะทุกอย่างในโลกนี้มันเยอะไปหมดอะเยอะไปหมดเพราะฉะนั้นมันจะคุณจะต้องใช้ power super power ของคุณ super power ของคุณคือโฟกัสเลือกออกมาว่าตกลงในในโอ้โหอะไรทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ฉันสนใจอะไร เวลาคุณสนใจสิ่งนั้น มันจะเริ่มที่จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา ผมไม่ไม่ไม่ใช้จิตของผมโดยพร่ำเพรื่อ แล้วไม่ให้พลังกับสิ่งลบ ไม่ให้เพราะผมรู้ตัวมันมีบ้างต้องมีอาจจะมีหงุดหงิดอะไรบ้าง ผมจะไม่ให้พลังกับสิ่งนั้น ผมก็จะ cancel มันไป แล้วก็จะไปคิดเรื่องอื่น แล้วก็ผมจะไม่ให้พลังคำพูดของผม ผมจะใช้ในทางที่ดี เพราะผมรู้ว่าผมกำลังเสกบางอย่าง แล้วก็แบบใครที่เจอผมจะมั่งคั่งร่ำรวยทุกคน พวกคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยทุกคน รับไปเลย
รับ
นะรับไปเลยอวยพรไปเลย ถ้าคุณรับคุณจะได้แบบนั้น ผมจะใช้ปากของผมในทางที่ดีเท่านั้น แต่ข้อสองเนี่ยคือสำคัญ ข้อนี้ไม่มีไม่ได้เลย คนส่วนใหญ่พลาดเรื่องนี้มาก การปล่อยวาง การปล่อยวางไม่ใช่หมายความว่าปลงนะ ถ้าคุณเข้าใจถูกจริงๆเนี่ย ตรงนี้เนี่ยคุณจะเอาเยอะแค่ไหนก็ได้นะเก็ตปะเพียงแต่คุณอย่าย้อนแย้งตัวเอง คือถ้าพอยไปที่ความมั่งคั่ง ก็เอาความมั่งคั่งอย่างเดียว อย่าไปนั่งย้อนแย้งว่าความมั่งคั่งแล้วก็เดี๋ยวโอ้แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นเพราะกรรมเก่าด้วยนะคราวนี้ย้อนแย้งละชี้มั่วละชี้มั่วละตายกันทั้งห้องละเข้าใจปะชี้มั่วละที่ความรวยก็รวยอย่างเดียว สุขด้วยเอาด้วยล้รวยแบบไหน รวยแบบสบายๆรวยแบบมีความสุขหน้าเด็ก มีความสุข มีแต่คนให้เกียรติยศให้กับให้กับเอ่ออะไรอะเราเปลี่ยนมีคุณค่าให้กับผู้คนได้ รวยแบบนั้นนี่โฟกัส แต่อย่าเชียวนะ อย่าไปหา how to บางคนกับว่า คือบางพอคุณพอคุณตั้งเป้าใหญ่ปั๊บเนี่ย ไอสิ่งที่หนทางมันจะค่อยๆปรากฏมา แต่มันจะไม่ปรากฏมาแบบที่คุณคิดอะเพราะว่ามันจะเป็นเวลาคุณตั้งเป้าอะไรที่มันแบบว่าอายกตัวอย่างของผมตั้งเป้าบอกว่า ผมอยากจะรวยรวยมากๆรวยมหาศาล แต่รวยแบบมีความสุข คือถ้าเกิดอารมณ์ how to แล้วแบบอารมณ์ไม่ร้อนรนแล้วแบบค่อยๆค่อยๆเริ่มทำไปทีละนิดอะไรเงี้ย อันนี้โอเคนะ ผมไม่ได้บอกว่า เออ ไม่ต้องมี how to ไม่ไม่ต้องไปสนใจ how to แล้วก็ไม่ทำอะไรเลย แล้วก็ไม่ไม่ไม่แม้แม้แต่step แรกไม่ใช่นะ คุณจะต้องไม่ไม่ไปห่วง how to ไม่ไปห่วง when ไม่ไปห่วงเมื่อไหร่มามายังไง มายังไงวะเนี่ย ข้อนี้คนไม่เข้าใจพลาดมากพลาดกันทั้งประเทศอ่ะเขานึกว่าการปลง
อืม
พอปลงปุ๊บมันเหมือนความว่าตรงนี้ตัดออกไปเลย
อืมไม่เอาอะไรเลย
ไม่เอาแล้ว ไม่จริงนะ
ใช่
ทุกคนผิดพลาดมากเลย คุณรู้ไหมว่าจักรวาลนี้มันมาเกิดมาเพื่อขยาย
อืม
ถ้าเพื่อขยายผลนะถ้าคุณไม่ขยายผลในจักรวาลคุณแม่งไม่ ใครบอกว่าเอออยู่แบบพอเพียงแล้วไปตั้งนั่งปลูกผักบุ้งอยู่แถวในนะกูกินผักบุ้งทั้งชีวิตก็อยู่ได้แล้วนี่ใช่ไหม
เออใช่
ผักบุ้งทั้งชีวิตก็อยู่ได้แล้วนะไปโลภทำไมอ่ะอะไรนะอย่าไปทะเยอทะยานเยอะ
ทะเยอทะยานใช่
ไม่นะ คุณผิดขัดขัดกับกฎจักรวาลนะเพราะจักรวาลเขาเกิดมาเพื่อขยาย
อืม
มีเพื่อขยายตัว
โต
ใช่เพื่อเติบโต เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเชื่ออะไรเรื่องอะไรผิดๆอย่างมันแบบนั้นทุกคนนะคุณนะเกิดถ้าคุณไม่ขยายตัว คุณจะไม่มีความสุขเลย
จริงค่ะ
คุณจะไม่มีความสุขเลยถ้าเพราะฉะนั้นมีไปเยอะๆเราอยากได้อะไรมีหมด คุณส่งคุณส่งคลื่นคุณส่งความต้องการออกไปปรารถนาออกไปนะจนมันเป็นความจริงในโลกวิญญาณเนี่ยอับราฮัมฮิกบอกว่ามันอยู่ในนั้นน่ะ เตรียมที่จะออกมา ห้าชาติก็ไม่หมดไอความปรารถนาของคุณอ่ะห้าชาติก็ไม่หมดสิบชาติก็ไม่หมดอ่ะ แต่คุณไม่ปล่อยมันออกมาเองคุณไปต่อต้านมันอ่ะถ้าคุณไม่ต่อต้านเนี่ยคุณก็จะทุกอย่างมันก็จะแต่ละวันนะคุณจะมันจะออกออกแบบผมเฮ้ยนี่ก็ปรากฏออกมาเฮ้ยจักรวาลส่งนี้มาแล้วเฮ้ย โอ้โหทุกอย่างแม่งก่อรูปก่อร่างในทุกเรื่องที่ฉันต้องการมันแบบฉันอยู่ด้วยความ enjoy อ่ะว่าทุกอย่างมันอยู่ในเราในกระบวนการเนรมิตออกมาตลอดเวลาฉันแค่ไปจูนคลื่นใส่มันจูนคลื่นเสร็จแล้วฉันก็รับรู้มันว่ามันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วเหมือนกับแต่ก่อนไม่เป็นหมาตอนนี้เป็นหมาแล้วเข้าใจป่ะตอนนี้ตอนก่อนฟังคลื่นหมาไม่รู้เรื่องตอนนี้กูฟังคลื่นหมาออกแล้วไงเข้าใจป่ะ get ป่ะใช่รับคลื่นได้แล้วให้ get ให้ให้เห็นภาพนะครับ
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิตUngrangsee สวัสดีครับ